วิธีการเซตค่ากล้อง ไอ พี นะคะ เพื่อที่จะไปใช้กับกล้องอนาล็อกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเสียบระบบเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ โดยจะเสียบอะแดปเตอร์กับสายแลนนะคะ สองฝั่งแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นกล้องก็จะ test ตัวเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องที่มีระบบ พี ที แซด ค่ะ ก็จะมีการหมุนซ้ายขวาขึ้นลงก้มเงยค่ะ เราก็รอให้ขั้นตอนนี้เสร็จสิ้นก่อนนะคะ ให้กล้อง test ตัวเองก่อน เสร็จแล้วนะคะ ที่ตัวกล่องกล้องนะคะ จะมี ไอ พี default อยู่นะคะ เราก็เอาตัว ไอ พี นะคะ มาพิมพ์ลงไปตรง Internet Explorer แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่เมนูนะคะ การเซตรหัสผ่านนะคะ พอเรากดปุ๊บนะคะ ก็จะมีข้อตกลงนะคะ ขึ้นแจ้งเตือนเราแบบนี้นะคะ ว่าวิธีการนะคะ ตั้งรหัสผ่านต้องทำอย่างไรนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดำเนินการนะคะ ตั้งรหัสผ่านได้เลยนะคะ โดยดำเนินการนะคะ ตามเงื่อนไขข้อตกลงนะคะ ที่เขาขึ้นแจ้งเรามา หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีอีกช่องนึงนะคะ ให้เรา confirm รหัส เราก็พิมพ์รหัส confirm เข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็กด confirm ค่ะ ก็จะเข้ามาสู่เมนูนะคะ การตั้งคำถามต่างๆนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นคำถามที่เวลาเราลืมรหัสผ่านนะคะ เราสามารถที่จะแก้ได้นะคะ แต่ตัวนี้เราไม่ตั้งก็ได้นะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็กด no set ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ก็จะมาปรากฏคำว่า enable no camera output นะคะ ให้เรากด on ก็จะปรากฏหน้าจอของตัวกล้องขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกเมนู config นะคะ ขั้นตอนที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือเป็นการเซตค่า ไอ พี นะคะ โดยที่เรานะคะไม่ต้อง ดี เอช ซี พี ก็คือใส่ค่า ไอ พี นะคะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองศูนย์หนึ่ง อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะทุกคน แล้วก็ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็กด save ค่ะ เครื่องก็จะทำการ restart นะคะ เท่านี้นะคะก็เป็นกระบวนการจบการทำงานนะคะของการตั้งค่ากล้องวงจรปิด ไอ พี นะคะ ที่เราจะไปใช้ร่วมกับเครื่องบันทึกที่เป็นแบบอนาล็อกค่ะ เราต้องมาตั้งค่าใช้กับตัวโน้ตบุ๊กก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาต่อเข้ากับตัวเครื่องบันทึกที่เป็น ดี วี อาร์ ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ต่อกับอะแดปเตอร์ แล้วก็ช่องที่เป็นสายแลนนะคะ ด้านฝั่งกล้องแล้วก็ฝั่งท้ายเครื่องบันทึกค่ะ พอเราต่อเข้าระบบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสียบปลั๊กนะคะ ในกล้องที่มีระบบ พี ที แซด นะคะ เขาก็จะทำการนะคะ เซตค่าตัวเองนะคะ หรือว่ารีเซ็ตตัวเองนะคะ ในการ test หมุนซ้ายขวาขึ้นลงก็เงยแบบนี้ค่ะ ก็รอจนน้องเซตค่าตัวเองเสร็จนะคะทุกคน เพราะว่ากล้องตัวนี้จะเป็นมินิสปีดโดมแบบที่มีพีระบบ พี ที แซด หรือว่า Pan Tilt Zoom นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วคลิกขวานะคะ เลือกเมนูมาที่การตั้งค่านะคะ แล้วก็มาที่กล้องนะคะ ดูว่าเราสามารถตั้งค่ากล้อง ไอ พี ได้กี่ตัวนะคะ เครื่องบันทึก สี่ Channel นะคะ เราสามารถตั้งค่ากล้อง ไอ พี ได้ สอง ตัวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเซตค่า ไอ พี ของเครื่องบันทึกนะคะ ให้อยู่ใน range เดียวกันนะคะทุกคน สมมติตัวอย่างนะคะ เราตั้งค่ากล้องวงจรปิด ไอ พี เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ เราก็มาตั้งค่าของเครื่อง ไอ พี นะคะ ให้อยู่ใน range เดียวกันก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ อันนี้ก็คือในวง range เดียวกันนะคะ เสร็จแล้วแล้วมาที่ตัวกล้องนะคะ จะสังเกตที่ตัว Channel นะคะ จะมี Analog นะคะ อยู่ สี่ ช่อง แล้วก็มี ไอ พี นะคะ อยู่ สอง ช่องนะคะ เพราะฉะนั้นในตัวระบบของเครื่องบันทึก สี่ Channel นะคะ ก็จะรองรับกล้อง ไอ พี สอง ตัวนะคะ แล้วก็ตัว Analog สอง ตัว เราก็ไปกดเพิ่มกล้องนะคะ แล้วตัวเครื่องนะคะ เขาก็จะรันแบบอัตโนมัตินะคะ ก็จะปรากฏเป็น ไอ พี ของตัวกล้องนะคะ ที่เราตั้งไว้ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใส่รหัสที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ตามที่เราตั้งค่าไว้เลย พอใส่รหัสเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็คลิกตกลงนะคะ ตกลง ภาพกล้องก็จะขึ้นมานะคะ เท่านี้นะคะก็จะเป็นการเสร็จกระบวนการนะคะ ตั้งค่า ส่วนเมนูนี้จะเป็น pop-up การเปิดระบบไมค์นะคะ ที่เป็นระบบ two way audio นะคะทุกคน แล้วก็คลิกตกลงค่ะ เราก็สามารถที่จะไปเชื่อมต่อนะคะ ระบบกล้องวงจรปิด ไอ พี เข้ากับ Analog ได้แล้วค่ะ ซึ่งเซตนี้นะคะจะมีความประหยัดมากๆนะคะ ในการที่เรานะคะจะใช้ Analog ผสมกับ ไอ พี นะคะ ซึ่งเราก็ใช้แค่เครื่องบันทึก สี่ Channel นะคะ แล้วก็กล้อง Analog สี่ ตัว กล้อง ไอ พี หนึ่ง ตัว ซึ่งทั้งหมดในเซตนี้ก็จะติดตั้งกล้องอยู่ที่ ห้า ตัวค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างภาพนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไป test ระบบเสียงกันเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างภาพกล้องนะคะ ความละเอียดน้องจะอยู่ที่ สี่ ล้านพิกเซลนะคะ จะเป็นกล้อง ไอ พี ที่ต่อผ่านตัวเครื่องบันทึกที่เป็นแบบอนาล็อกค่ะทุกคน ภาพน้องก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบที่เป็นระบบ two way audio ด้วยนะคะ สามารถพูดคุยโต้ตอบกันได้ทั้งสองทิศทางนะคะ โอเค ท่านใดที่ติดปัญหาในการใช้งานนะคะ หรือว่าต้องการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ ก็หน้าช่องนะคะ จะมีช่องทางการติดต่อ Tcat นะคะ สามารถติดต่อหน้าช่องได้เลยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างภาพค่ะทุกคน ชัดเจนค่ะ ภาพสีนะคะ เห็นรูปพรรณสันฐานนะคะ แล้วก็สีที่ออกมาก็ค่อนข้างที่จะชัดค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างการทำงานของระบบกล้องวงจรปิด ไอ พี ค่ะ สีที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน